เราลองมาดูบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุด10อันดับของโลกณนะวันที่ผมพูดอยู่เนี่ยบริษัท Apple นะครับได้แซงบริษัท Saudi a อ a m c มซึ่งเป็นบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับบริษัท Apple ตอนนี้แซงขึ้นมาเป็นที่1แล้วเพราะว่าคนเราเนี่ยมีความต้องการใช้โทรศัพท์มือถือมากขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดวันไหนก็ตามที่รถยนต์เปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าบริษัทซาอุดิอามโก้ก็จะตกอันดับลงไปเรื่อยๆจนอาจจะ เลิกกิจการไปเลยเพราะว่าความต้องการในการใช้น้ามันลดลงถ้าเรามองเรื่องความต้องการของคนเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเราลองกลับมาดูบริษัทที่มีมูลค่า10อันดับของโลกจะเห็นว่ามี2บริษัทก็คือบริษัทอเม z o n แล้วก็บริษัท a าลีบาบาเขาทําอะไรเขาทำอีคอ m เมิร์ซ e นะครับอีคอมเมิรเนี่ยณนะตอนนี้มันไม่ใช่แค่เทรนด์อีกต่อไปแล้วมันเป็นความต้องการใหม่ที่มาแทนที่การซื้อของแบบเก่า เพราะฉะนั้นอีคอมเมิร์ซเนี่ยไม่ใช่เทรนด์แต่ว่ามันเป็นความต้องการของคนในรูปแบบใหม่ซึ่งในคนไทยเราเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันยังเป็นอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่จริงๆในหลายๆประเทศนะครับในอเมริกาหรือว่าโดยหลักๆเลยในประเทศจีนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วด้วยซ้ำแล้วทำไมอ e ีคอมเมิร์ซถึงเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆในสังคมเรา ข้อที่1เนี่ยเพราะว่าคนในสังคมสมัยนี้มีความขี้เกียจมากขึ้นเรื่อยๆต้องการความสะดวกสบายเพราะฉะนั้นการใช้มือถือสั่งซื้อของมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทุกคนค้นหานะครับข้อที่2เพราะว่าเราพึ่งพาเทคโนโลยีมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้นหาสินค้าแค่หยิบขึ้นมาพิมพ์สิ่งที่เราต้องการหรือว่าการเปรียบเทียบราคาเนี่ยมันทําได้อย่างสะดวกสบายด้วยเทคโนโลยีข้อที่3เนี่ย เพราะว่าการซื้อของบนอ e ีคอมเมิร์ซมันมีประสิทธิภาพมากกว่าทําให้เราสามารถตัดข่อค้าคนกลางออกได้และทําให้สินค้าเนี่ยราคาถูกของรา้ที่ผ่านมาประเทศไทยอ e ีคอมเมิร์ซเนี่ยเติบโตช้าเพราะว่าปัจจัยหลักๆก็คือเรื่องอินฟราสตรักเจอร์โดยเฉพาะเรื่องการจ่ายเงินแล้วก็การขนส่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับณนะทุกวันนี้เนี่ยเรื่องการขนส่งแล้วก็เรื่องการจ่ายเงินเนี่ยได้ถูกพัฒนาขึ้นมา โดยที่ประเทศไทยเนี่ยทำได้ดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราหลายๆประเทศด้วยซ้ําเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอีคอมเมิร์ซก็เลยเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคนไทยมากขึ้นเรื่อยๆและเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการไทยเนี่ยควรจะรีบเข้ามาศึกษาสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุด10ประดับของโลกอีก2บริษัทก็คือบริษัท Facebook แล้วก็บริษัท Ten เซ็นซึ่งเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม e ี h ช t นะครับสบริษัทนี้เนี่ยเขาทำโซเชียลมีเดีย จะเห็นได้ว่าโซเชียลมีเดียหรือว่าสื่อออนไลน์ก็เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆในสังคมยุคนี้ไม่แพ้กับการซื้อของออนไลน์เลยเพราะว่าคนในยุคนี้เนี่ยต้องการเข้าถึงสังคมออนไลน์เพราะว่าสามารถเสพสื่อต่างๆได้อย่างสะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะตามมาก็คือการขายสินค้าออนไลน์บนโซเชียลมีเดียหรือที่เราเรียกว่าโซเชียลคอมเมอร์ซ สิ่งนี้เนี่ยมันจะมีบทบาทในการซื้อขายออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นความต้องการใหม่ทั้ง2อ,อย่างมารวมอยู่ด้วยกันมูมอ mm hmm. ก็เป็น1นึ่งแอปพลิเคชันที่เป็นโซเชียลคอมเมอร์ซซึ่งเราใช้พลังของโซเชียลมีเดียทำให้การซื้อขายเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นและเราก็เลือกวิธีการทำตลาดแบบเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งเพราะว่าเราเห็นว่าเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งเนี่ย มันเหมาะสมแล้วก็มีประสิทธิภาพทำให้เราสามารถชวนเพื่อนหรือว่าชวนคนที่รู้จักเนี่ยเข้ามาซื้อสินค้าในแพลตฟอร์มได้ง่ายขึ้นป,ป,ปีปีหนึ่งคนไทยจ่ายค่าการตาลาดออนไลน์กว่า20,000ล้านบาทและเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นทุกๆปีที่สำคัญคือกว่า90%ของค่าการตาลาดออนไลน์เนี่ยถูกจ่ายออกไปยังต่างประเทศถ้าเกิดเราสามารถดึงค่าการตาลาดออนไลน์กลับมาเพียงแค่10%นั่นก็คือ2,000ล้านบาท เราสามารถทําให้คนไทยมีรายได้เพิ่มขึ้น2,000บาทถึง1ล้านคนหรือ200,000บาทถึง10,000คนเลยทีเดียวมูมอได้สร้างกลไกที่นอกจากจะทําให้ผู้บริโภคเนี่ยได้สินค้าที่ตัวเองต้องการแล้วยังสามารถช่วยโปรโมทให้กับแบรนด์สินค้าหรือบริการต่างๆทําให้เขาได้รับผลตอบแทนเป็นค่าการตลาดกลับมาอีกด้วย และ e c o s y s t e m ็หรือว่าระบบนิเวศท,ที่มูมอกำลังสร้างขึ้นเนี่ยก็เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการในการใช้ชีวิตประจำวันของผู้บริโภคให้ได้มากที่สุด mm hmm. เช่นการซื้อสินค้า mm hmm. การสั่งอาหารมาทาน mm hmm. การออกไปกินอาหารข้างนอก mm hmm. การล้างรถหรือแม้แต่การเรียนคอร์สออนไลน์ mm hmm. ก็สามารถทำได้บนมูมอท mm hmm. โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปทุกวันหลายคนพูดถึง d i s r u p t i o n หรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่มาแทนที่สิ่งเก่า แต่หลายๆการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดจากการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเราเองทุกวันนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภคให้เราสามารถดึงค่าการตลาดกลับมาสู่ตัวเราเองได้กับม